อยู่ใกล้ๆเลยพี่ ผมรู้จากเพื่อนอีกทีเหมือนกันมันบอกในวอลเนี่ยไอ้ซันอ่ะ
ให้แป๊บนึงเดี๋ยวเราหา
ได้ยินอยู่นะได้ยินแบบกลางวงเลย
ไว้ก่อนเลยเฮียคอนเนอร์ฝีมือตัวเองยังไม่ถึงเลยมาบอกแก๊งเราไอ้นี่ไอ้สัตว์ อย่างกระจอก
มองผมโบดนะผมรถไม่มีทั้งสองคันผมขับโควิดมันมาเจอมันนะ
ฟังนะพี่ผม
บอกสภาพจะขับโควิด
คุยได้สองคนนะเราใหญ่นี่นะ
รอดร้อยเหี้ยแต่ตำรวจน้อยไปหน่อย
คนแล้วก็พอค่อนสรุปผมสรุปก่อนนะผมแบ่งเป็นเรื่องๆนะ สรุปก่อนเรื่อง ที่เคลียร์ปัญหากันที่อุ้มจบที่
20 นาที
สี่
ไม่ไปไหนเลย
45 43-3
43
ฝั่งพอชนะ แล้วก็เดี๋ยวเรื่องสื่อสงคราม เคลียร์ก่อนเลยผมเคลียร์เคสแรกให้ก่อน สงครามเลขผม678ครับ678
มีโทรศัพท์ปะ
ไม่มาวันนี้ก็ได้มาที่สะพานมา
ใครโดนปล้นแฟชั่นอ่ะ
คุณมีโทรศัพท์
เยอะแยะพี่ติ๊ด
พี่เอสภาครับมีโดนปล้นแฟชั่นนะครับ
แฟชั่นเดี๋ยวให้นายก recheck ให้แล้วเดี๋ยวฝากฟอคอนฝากคืนแฟชั่นเขาด้วยแฟชั่นมันห้ามปล้น ติดตามของประเทศ
ใครมันแฟชั่นวะ
เลขอะไรพี่
เลข678ครับ โอเค แล้วก็ ไม่ต้องนี่กันหรอกเดี๋ยวผมไปเรื่องต่อไปเลยเรื่องเมื่อกี้ สภาประกาศ จบแล้วแต่ทั้งสองฝั่งมันยังมี เขาเรียกว่าการกระทำนอกเหนือจากนั้นอีกซึ่งมันเข้าไปที่กฎที่สภาประกาศจบ
ไม่ใช่มันเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องพี่เฉยตอนแรกอ่ะมันยังไม่ตีสองไงแต่ว่า
ครับผม
มันตีกันอยู่ในแลนนานเป็น10 นาทีแล้วพี่
เข้าใจ
นั่นแหละแล้วทีเนี้ย
แล้วเฉียววนไปเจอแล้ว
ใช่แล้วทีเนี้ยพอมันตีสองเนี่ยฝั่งผมมันถ้าพูดตรงๆมันก็ตายหมดแล้ว แต่ผมไม่รู้ว่าข้างในมันเป็นยังไงเพราะผมตายอยู่
อย่างนี้เฉยแจ้งให้อย่างนี้แน่ๆคือสองฝั่งเนี่ยมันต้องมีต้องสองฝั่งนะเอานี่คือตามที่สภาเห็นก่อนนะ จะโดนค่าปรับฝั่งละ3 ล้าน และแต่เดี๋ยวสภาเปิดรับให้เราส่ง หลักฐานกันมาว่าแบบเอ้ยผมหยุดแล้วนะตีสอง ยิ่งเยอะมุมยิ่งดีมันจะได้รู้ ทั้งสองฝั่งเลยแต่ฟอลคอนไม่น่าหรอกเพราะเมื่อกี้ผมไปก็ยังมีบัฟยังมีตีอยู่แต่ถ้า AC
เพราะหลักฐานมันก็ชัดเจน
ถ้า AC บอกว่ายังมีคนเหลืออยู่ก็เอามาแย้งส่วนค่าปรับผมยกให้แต่เดี๋ยวผมต้องประกาศก่อนทั้งสองฝั่ง เพราะว่าสิ่งที่ผมเห็นมันเกิดขึ้นทั้งสองฝั่งเลย
ได้ครับ
เดี๋ยวฝากประกาศหน่อย3 ล้านทั้งสองฝั่ง แล้วทีนี้ มันมีอะไรกันต่ออันนี้ขอถามหน่อยขอถามเป็นข้อมูลไว้
ถ้าตื่นประกาศหน่อยถ้าตื่น
อ่ะมีอะไรกันต่อหมายความว่าไงครับ
หมายถึงว่าทำไมถึงมันเดือดถึงขั้นขนาดนั้น
ไม่รู้ถามฝั่งเขาดิฝั่งเขาก็หลุดด่าพ่อล่อแม่ น่าจะเดือด
อันนี้มันจะได้เข้าใจตรงกันว่ามันเป็นอะไร
แต่เขาเงียบไปแล้วนะคนที่ด่าน่ะเขาไม่ตอบโต้อะไรแล้วนะ
ฮะแต่เขาบอกนี่ว่ากูด่าพ่อแล้วไงเขาก็พูดอยู่เนี่ยเขาไม่ได้
ข้างในยังไม่หยุดเลยข้างในยังไม่หยุดเลยผมก็เลยไม่หยุดเลย
ไม่แต่ยังตีอยู่เลยนะข้างในอ่ะ
ใช่ แต่มันเป็นเหตุการณ์
ต่อเนื่องใช่ใช่
คนหัวเขียวยังด่าผมโล้นอยู่เลยนะ
โอเคงั้นผมแจ้งให้ชัดอย่างนี้ เดี๋ยวหลังจากที่เคลียร์ทุกอย่างตรงนี้เสร็จแยกย้ายทุกอย่างคือจบ ไม่มีอะไรต่อ
ครับ
ถ้ามันเกิดจากเรื่องเนี้ยที่เราเคลียร์เราเล่นกันไปเสร็จเนี่ย แล้วจบแล้วเนี่ยแล้วไปข้างนอกแล้วยังเป็นไปตามไปมีการกระทำหรือซื้อเรื่องพวกนี้ต่อเนี่ยมันมีโดนปรับนะ
ผมมองว่าจริงๆไอ้3 ล้านเมื่อกี้ มันไม่น่าโดนปรับทั้งคู่อ่ะทั้งผมทั้งฟาลคอนอ่ะเพราะผมมองว่ามันคือต่อเนื่องอ่ะ
อ่ะฮะเดี๋ยวคือที่ต้องประกาศครับคือมันมีกฎอยู่อันนี้มันไม่ใช่กฎว่าต้องมีฝั่งไหนฝั่งหนึ่งแจ้งแต่มันเป็นกฎของสภาที่สภาประกาศเรียก สภาประกาศตามสภาประกาศหยุดแล้วแต่แก๊งเลือกที่จะไม่หยุดตามที่สภาประกาศ ไอ้นี่มันเป็นกฎของสภา
เพราะว่าทางฝั่งผมอ่ะผมไม่ได้ติดใจอะไรที่พี่ไปแล้วฟาลคอนเขายังไอ้นี่อยู่เพราะผมมองว่ามันเป็น story ต่อเนื่องอยู่แล้ว
แต่มาถึงนี่ดิสภาติดนี่ไงเพราะไม่งั้นมันจะกลายเป็นกรณีที่ว่า สมมติตีสองปุ๊บสภาประกาศตัดเลยเบ้งมึงต้องหยุดการว่า ทุกแก๊งก็จะแบบเอ้ยมึงต่อได้อีกแป๊บนึงกลายมาสมมติว่าถ้าไฟมันไม่จบเนี่ยมันยาวไปอีก5 นาที10 นาทีเนี่ยมันผลกระทบมันเยอะนึกออกปะ มันก็จะยาวไปเรื่อยๆมันก็จะแค่ข้อที่ว่าเอ้ยแต่มันต่อเนื่องอยู่นะครับสภาต่อเนื่องอยู่นะครับ
เพราะเมื่อกี้พี่ไม่ได้ประกาศตีสองเป๊ะถูกไหมพี่เฉยตอน
มันประกาศตีสองไปรอบนึงที่พี่นายประกาศตีสองว่ายุติรี่เจอกันสภาเจอไอ้นั่นถึงเวลาจบแล้ว
ประกาศก่อน
แต่ทีนี้ยังมีตีต่อผมก็เลยประกาศบอกว่า AC Falcon ยุติทุกการกระทำ เจอกันสภาผมไปถึงก็ยังไม่ทันหยุดจนพี่วินัยต้องลงไปพูด ที่มี AC คนหนึ่งมั้งตามมาที่มาเจอผมพอดีกับพี่วินัยอ่ะที่จอดรถอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ใช่ครับผม
ใช่ผมก็เลยบอกผมกำลังไปอยู่ แหละ คือไม่ใช่ว่าอยากจะปรับเพื่อเอาเงินหรอกแต่อยากจะปรับเพราะว่ามันไม่อยากให้การกระทำมันเกินเวลาที่กำหนดกันไว้นึกออกใช่ไหม เพราะเดี๋ยวพอมันเป็นอย่างนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนคู่หนึ่งมันก็ลามทุ่งไปอีกอะเพราะนี่เห็นคู่นั้นทำได้นี่ครับเห็นตีสอง5 นาที10 นาทีเขายังมีตีกันเลยเห็นปล่อยต่อเนื่องได้ ไอ้ส่วนค่าปรับส่วนนี้ผมไม่ได้ถึงขั้นจะปรับเต็มหรอกแต่มันคือการประกาศเตือนว่าปรับแต่ส่วนค่าปรับลดหย่อนยังไงเดี๋ยวเราคุยกันก็ได้ แต่แค่อยากให้สองฝั่งทราบไว้เฉยๆว่ามันจะมีข้อกฎส่วนนี้อยู่นะ
พี่ก็ปรับไปเลยพี่แก๊งละล้านได้ไหม
ได้ไม่ติดครับเรื่องนี้เดี๋ยวพี่นายจัดการต่อได้เรื่องค่าปรับ อ่ะทีนี้เรามาเคลียร์ก่อนเรื่องไหนที่ต้องการจะแจ้งสภาเกี่ยวกับกฎข้อมูลการเล่นหรือ feedback ต่างๆหรือว่าของอีกฝั่งหนึ่งที่จะมาแจ้งสภารวบรวมมาได้เลย24 ชั่วโมงส่วนของนายกเดี๋ยวผม โอเคเป๊ปซี่ไม่น่าจะอยู่ผมถามตรงนี้ให้แทนนายกแล้วกันว่าจะมีการแจ้งกันเกิดขึ้นไหมถ้าไม่มี นายกเขาก็จะได้ตัดโดยที่ไม่รับหลักฐานของทั้งสองฝั่งแล้วแต่ถ้าทั้งสองฝั่งบอกว่ามี รวบรวมภายใน24 ชั่วโมง ในหนึ่งคนก็ได้หนึ่งจะมันจะได้กลายเป็นหนึ่ง ticket แล้วรวบรวมส่งใน ticket เดียว
ครับ
ทำยังไงครับเรื่องแจ้งไหม
จะมีแจ้งกันไหมตามกฎประเทศที่มี
ต้องถามน้องคนที่โดนด่าพ่ออ่ะเขาน่าจะไม่โอเคครับ
เชิญครับเชิญ
โอเคครับ
โอเคก็คือสองฝั่งเลือกที่ว่าโอเคแจ้งก็ให้เป็นไปตามกฎประเทศเนาะ
แจ้งใช่ไหม
หรือยังไงหรือว่าจะมาคุยเคลียร์ตรงนี้ก็ได้ให้นายกเป็นตัวกลางในการเคลียร์ก็ได้หรือยังไง
อ่ะซันโดนใช่ไหม
ใช่พี่ผมโดน
อ่ะผมถามงี้
ขอโพยกันไหม
จะคุยตรงนี้โดยที่นายกมาเป็นยืนตัวกลาง หรือว่าจะเป็นการกด ticket แยกกันผมถามให้อย่างนี้
อยากแจ้งไหม
เอาไงดีเอาตามความสะดวกใจนะ
ไม่มึงบอกไปเลยซันว่าไม่โอเค
เพราะเรื่องที่รับเดี๋ยวจ่ายค่าปรับก็ได้ไม่ต้องออก
ไม่โอเคครับแต่ถ้าอยากขอโทษให้มาคุกเข่าขอโทษผมดิคนนั้นอ่ะ
เอาพรุ่งนี้ก็
แจ้งแล้ว
เอาเลย
แจ้งเลยแจ้งแล้ว
โอเคได้เดี๋ยวผมแจ้งนายกให้ งั้นก็เดี๋ยว ถ้าสะดวกจากค่าปรับยังไงก็ติดต่อที่ในได้เลยหรือถ้าสื่อได้เลย ถ้าที่เหลือไม่มีแล้วก็แยกย้ายได้เลยครับขอบคุณมาก
เดี๋ยวยังไม่จบครับ
ครับผม
สรุปตีต่อไหม
ฮัลโหลครับ
เอาไม่ต่อครับ
ทำไมไม่ต่อไม่เหมือนคนในแก๊งมันต่อนะ
ฮะไม่มีนะ
ได้มีนะมี
คุยกับคนที่นี่นะนั่นนะคุยกับคนนั้น
ไม่มีนะครับ
พวกเหลืองพวกอะไร
มีครับมีคน
ไม่ใช่พี่ดิ
พี่เจ๋อันนี้ตัดจบไปแล้วไม่ใช่เหรอพี่
ไม่แต่เขาพูดเองพี่อันนี้ผมไม่ได้เล่าอะไรเลยเขาพูดเองว่าตีกับตัว
บอกให้เขาตีให้ได้สมมติสุดท้าย
ไม่แต่เหตุการณ์มันต่อเนื่องนี่ครับ
ก็บัฟใน story หรือเปล่า
ใช่มันก็คือใน story
บัฟใน story มันก็
แต่คุณบอกว่า
บัฟถึงอนาคตนะใช่บัฟถามเองนะ
ไม่ผมว่ามันไม่นะ
story หรือเปล่า
ไม่ผมแจ้งให้ทราบอย่างนี้กรณีอย่างนี้เนี่ยไม่ว่าจะคำพูดอะไรเกิดขึ้นใน story ที่มันกำลังจะจบเนี่ยคือผมตัดจบหมดที่ผมบอกเมื่อกี้ผมตัดจบทุกอย่างมันจะไม่มีอะไรต่อแล้ว ผมแจ้งแต่ฟอร์คอนมีสิทธิ์ที่จะถาม AC ว่าเอ้ยอยากต่อไหมเห็นมีคำพูดสุดท้ายได้ AC ว่า
ยัง
ไม่เล่นปฏิเสธก็คือสุดท้ายก็คือจบทุกฝั่ง
ยังกล้าไหมครับหรือว่าจะกลืนน้ำลายตัวเอง
อ๋อไม่ได้กลัวครับแต่ผมอยากเอาเวลาไปทำอย่างอื่นครับ
อ๋องั้นพรุ่งนี้ก็ชิงแลนครับชิงแลนพรุ่งนี้
ได้ครับได้
ชิงแลนนะพรุ่งนี้ทำสัญญาเลยไหม
ก็ชิงแลนเดี๋ยวรอคนพรุ่งนี้ครับมันเลยเวลาละอันเนี้ยต้องมาคุยกันหนึ่ง
โอเคครับ
ได้ครับพี่
จุ่ม
ขอตัวแทนสองฝั่งมาเคลียร์ตังค์หนะครับตามผมมา
กลืนดังเอือกเลยพี่คอแห้ง
กลืนดังเอือกกลืนดังเอือกกลืนดังเอือก
พอแยกย้ายหรือที่เหลือ
พูดบอกเลยดินก็
ค่าปรับไอ้ที่ยังไม่หยุดเท่าไหร่ครับ
รู้ไหมว่าไอ้แฟชั่นสาย
ค่าปรับที่ยังไม่หยุดหมายถึงอะไรครับ
ขอ1 ล้านครับพี่เฉย
นี่ไงที่ประกาศปรับนี่ไงลดหย่อนได้เท่าไหร่
1 ล้านพี่1 ล้าน
เอานู่นพี่วินัยไปคุยแล้ว
เขาบอกว่าเขาไม่กลัว
พี่วินัยเลยคุยที่พี่วินัยเลย
แล้วค่าที่ชนะ story ครับยังไม่ได้
ค่าชนะ story เดี๋ยวผมโอนให้ใครจะเป็นคนรับ
1129
ไม่มึงได้แฟชั่นคืนยัง
อยู่ที่พี่เฉยแล้วเขาบอกพี่เฉยแล้วพี่เฉย
แป๊บนึงไม่ได้โอน
ไม่ใช่อยู่ที่พี่วินัยแล้วไม่ให้
โอเค
อยากได้ก็มาล้วงคืนเอา
โอ้เก่งเหลือเกิน
พี่เฉยครับเขาพูดอะไรครับพี่เฉย
เอ้ยทีซีครับได้ยินไหมทีซีทีซีฮัลโหลครับทีซี ไม่อันนี้เขาไม่อยู่ในนั้นทีซีอันนี้จบเคลียร์จบแล้วปะ
จริงอ่ะจริงๆอ่ะผมมาจบแล้วคุณยังไม่หยุดที่นี่เลย
ไอ้ทีซีครับพี่อยู่ก่อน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 
เป็นไรอ่ะอาการออกเหรอ
อย่าไปเกาะเขาอย่าไปเกาะเขาเดียวน้องอย่าไปเกาะ
อะไรครับพี่
เอาบอกอะไรอาการเพื่อนผมบอก
เรียบร้อย
เดี๋ยวไม่เอา
ครับครับ
พอพี่ก๊อตมันจะลามไปใหญ่พี่
ก็จริงก็กูหยุดแล้วกูไม่ได้กลัวไอ้เหี้ย
ถ้าเราไปชิงแลนใช่ไหม
ครับ
แล้วถ้าเราตีแล้วเราได้แลนแล้วทิ้งแลนนั้นไปเลยได้ไหม
ผมไม่ดึงตรง
แต่เราก็ไม่มีแลนนะสมมติว่าถ้าเองไปยื่นชิงเขาไปว่าแลนเองก็จะหลุดไปนะ
แต่แบบนั้นมันได้ใช่ไหม
มันได้ไหมก็ได้สมมติว่าเองไปตีชนะปุ๊บเองบอกผมไม่เอากระลาดครับก็ได้มันไม่เป็นไรอยู่แล้ว
โอเคพี่ชาย
เองบอกเองไม่อยู่ต่อก็ได้
ถามไว้อันนี้ถามไว้
ครับผม
เฮ้ยเสียงมันดัง
ได้ตามสะดวกถ้าสื่อ
เสร็จยัง
นานแล้วได้เลย
เคลียร์ตังค์เสร็จยัง
รถถ้าสื่อรถไปหน่อยก็ได้ไม่ต้องราคาเต็ม
หิวหิวหิว
ครับผม
เอ้ยพี่บอกว่าระวังคำพูดน้อยเสียงดัง
มาตรงนี้ก็ได้
มีร้านค้า ไม่ซื้อตรงข้างตู้แดงดิ
เอาไปแท่งกับใครพี่ติด
พี่วินัยมั้งลองถามพี่วินัยดิ
พี่วินัยอยู่ไหนอะ
เรื่องแฟชั่นพวกมึงที่โดนปล้นไปพวกมึง
มันร้อนเว้ยผมเลยไม่ผมเลยปฏิเสธเล่นต่อไปมันร้อน
สายฟ้าสีฟ้า
ผมไม่ได้กลัวเลยเรื่องตีต่อเนี่ย แต่ผมเห็นมันร้อนเว้ยมันอยากเอาจัดเลย เห็นปะ
มันแจ้งได้ด้วยเหรอมัน ticket แจ้งได้เหรอ
ก็ค่าปรับอีกเมื่อกี้คนละล้าน
แต่ค่าปรับต่อ53นะครับ
โอเคครับ53เรื่องคำพูดผมไม่เก็บเต็มนะ
ดูดิ
โอเคเอาเลยครับโอนแล้ว
อีกล้านหนึ่งใช่ไหมเนี่ย
ฮัลโหลครับไอ้ครับ
ครับปรับเคลียร์แล้วครับของฟอลคอนเคลียร์แล้วใช่ครับทั้งคู่ครับ
จ่ายแล้วของฟอลคอนจ่ายแล้ว
ฟอลคอนเคลียร์หมดแล้วครับสอง
ไม่แล้วผมโดนค่าอะไรนะ
เมื่อกี้เรื่องคำพูดไง
โอ้พี่
พี่ผมเอาไส้คืนนะพี่ผมโดนปล้นไส้ไปพี่
โอเคสองยอดเนาะครบครับ
พี่จ่ายไปแล้ว
โอเคน้อง
ทัตเตอร์ไอ้
มึงจ่ายไปเท่าไหร่เกียร์
อะไรนะพี่
ทั้งหมดเท่าไหร่7ป่ะ
คนได้อย่างเดียวนะพี่
ถูกไหม
7 ล้าน 5ใช่
ไปหน้าโฮมโปรปืนแม่งมัน
ทำไม7 ล้าน 5วะอันนั้นแค่ล้าน 5เหรอ
ไออันนั้นพี่วินัยเขาลดให้ครึ่งหนึ่งไอที่ตีนอก
อ๋อโอเค
ไม่ได้ข่าวมาว่าไอ้ซันเปิด EMP ยังหล่อเลยใช่ป่ะ
เออรออะไรพี่ซันหล่อจัดอะช็อตนั้นอะหล่อจริงหล่อจริงหล่อจริงพี่ซันผมมาหล่อจริง
หล่อจัดเลย
รอจัดอะรอจัดอะพี่ผมมา
กดกันตรงไหนวะซีตีนี่
รอจัดอะ
ด้านในพี่ด้านในด้านในเลยข้างในนู่นเลยเหรอ
เอ้ยน้องถ้าเกิดว่าวันที่20เนี่ยเก็บเงิน500,000มึงมีกันถึงไหมเนี่ย
ถึงครับพี่ผมคนหนึ่งถึง
กูขอเลื่อนมาเป็นวันที่20นะ
ได้พี่
โอเค
ใส่มันต่อเลยไหมล่ะ
ไม่กูจะเอาตังค์คืนในเกียร์มันกูเกรงใจมัน
พี่อะไรนะ
เคสอุ้มหนึ่งเคสหนึ่งเหรียญเงิน
เสียไป7.5 ล้าน
พี่วินัยครับ
ลองเช็คเคสอีกทีหนึ่งไงเนี่ยพี่ยังไม่ได้อัปเดตต่อ
พี่วินัยครับ
ไปเลย
ไม่ชอบพี่โดนตามอ่ะเทที่พี่ดูดิ
โอเคแยกย้ายด้วยอ่ะจบแล้วแยกย้ายเลย
อยากเห็นหน้าไอ้ผู้หญิงที่มันบัฟพ่อพวกมึงว่ะคนไหนวะ
ไอ้หัวเขียวไปหัวเขียวไปหัวเขียว
ไม่ใช่หัวทองทองปะวะ
ไม่ผมไปด่าผู้หญิงมาผมบอกว่า ผมว่าทำอะไร
ก็ได้เหรียญยังก็ได้เหรียญยัง
ยังครับยัง
งงอ่ะงงที่อะไร
ไม่ผมบอกมันอีเจ็ดอีเจ็ดอีเจ็ดมันบอกอีเจ็ดพ่อมึงอะ
เรียบร้อย
ครับผมครับ
ครับผม
ไอ้ปล้นแฟชั่นเนี่ยส่ง ticket แล้วมันจะโดนอะไร
โดนเอาคืนเฉย
ไม่รู้เหมือนกัน
โดนเอาคืนเหรอไม่ต้องส่งแล้วนะ
เฉย
ไม่ใช่พี่เฉยไอพี่วินัยเขาบอกว่ายังไม่รู้เหมือนกันว่า
พี่ติ๊ดเฮ้ย
โทษอะไรไหม ticket ไปก่อน
อย่าร้อนนะ
มันก็จะโดน
อะไรวะ
อย่าร้อน
ไม่อ่านกฎ
อย่าร้อนนะโอเคไหม
โอเคน้องเลิฟ
จะโดนปรับหรืออะไรไง
โอเคโอเคโอเคตามนั้นตามนั้น
ฮะ
ต้นสายฟ้า
อย่าร้อนนะพี่ติ๊ดอย่าร้อนนะ
สายฟ้านี่ยอดเท่าไหร่วะ
แม่งกะรวยเลยมั้งสายฟ้า
ยอด5,000
รวยเลยดิ10 กว่าล้านอ่ะ
หิวตั้ง5 เผา
หิวจัดเลยดิ
เออผมถ้าผมตอบเล่นไปใช่ไหมเมื่อกี้เนี้ยเข้าทางมาเลย อะไรนะครับ
มีสายฟ้าขายต่อ
ไม่ได้เอา protect ครับไม่ได้เอา protect
ไม่ได้เอา protect
ใช่
ภาพไม่น่ามีตังค์ซื้อต่อ
พี่เฉยพี่
ครับ
สมมุติค่าเขาไม่ได้ protect เนี่ยแล้วเราจะไปแบบเอาง่ายคือเอาไปเล้าเขาอะได้วันไหนหนึ่งวันไหมหรือว่า
ไปเล้าเขาได้วันไหนเล้าได้มันถ้ามันมีเรื่องไปเล้าได้แต่ถ้าเขาส่งแจ้งเรื่องมาแล้วมันหลักฐานไม่ว่าพอที่เราไปเล้าแล้วมันมีคำพูดหรือการกระทำเนี่ยแล้วผมพิจารณาแล้วว่ามันต้องเตือนผมก็จะเรียกเตือนก่อนหนึ่งครั้งแล้วถ้ามันยังมีต่ออีกมันจะโดนปรับนะ
ใครทำปืนไม่ได้เดี๋ยว
ใครร้อนนี่เออ
แต่โดนปรับนี่คือ
ดูดิดูดิมันอยากเล่นจัดเลยดูดิดูดิ
จางอย่างงี้ไม่เกี่ยว
คำพูดเกี่ยว
พูดเกี่ยว
เหมือนกันใช่แต่หลักๆเนี่ยถ้าช่วงแรกคำพูดผมต้องเอามาพิจารณาก่อนว่าเฮ้ยไปด่าเขาทำไมมีอะไรกัน
ไม่รู้จักใคร ไม่รู้
โดยปกติถ้ามันหนักจริงๆแล้วมันคือเตือนเลยหรือปรับเลยส่วนใหญ่มันจะเป็นการตีแต่ถ้ากรณีคำพูดเนี่ยถ้าแบบมันมากเกินไปหรือมันไม่ใช่เหตุเนี่ยยังไงผมก็เตือนเหมือนกันแล้วก็ต้องมีปรับ
พี่โนพี่ที่ขึ้นไป
แต่ถ้าเขาด่าสวนมานี่ก็ได้ใช่ไหม
ถ้าด่าสวนก็ได้ครับ
ขึ้นไปเด็กในทางไงสองคน
เฮ้ยพวกมึงพยายามอยู่ในแลนด์
เดี๋ยวก็จะแบบเฮ้ยมึงเขาจะเล้ามึงอย่าไปด่าสวนเขานะ
โอเคพี่มัน
โอเคครับ
เออน้องพี่มันจัดเลย
โอ้ยพี่ยังอ่อนอยู่เลยน้องเห็นไหมล่ะ
โอ้น้องพี่มันเลย